เคล็ดวิชานอนอย่างมีสติ การนอนเป็นอิริยาบถที่แปลกไปกว่าอิริยาบถอื่นๆ กับทั้งมีผลกระทบกับสติสัมปชัญญะแตกต่างจากอิริยาบถอื่นด้วย กล่าวคือเมื่ออยู่ในอาการเอนนอนสติมักจะหายไปอย่างรวดเร็ว และเกิดความเหม่อลอยฟุ้งซ่านได้ง่ายกว่าท่าทางอื่นๆ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญพอควรที่น่าจะมีสติเป็นพื้นเป็นของอุดหนุนไว้ล่วงหน้าจะมาจากการฝึกตามรู้ลมหายใจหรือตามรู้อิริยาบถเดิน ยืน และนั่งก็ตามที และแน่นอนว่าถ้าหลับหลงลงไปเสียแล้วก็คงไม่มีทางกำหนดสติรู้อิริยาบถนอนได้ ฉะนั้นถ้าว่าตามเนื้อหาของการฝึกก็คือให้รู้ตัวขณะเอนพักหรือไม่ก็ขณะทอดกายนอนในจังหวะก่อนหน้าก้าวลงสู่ความหลับไหล หากไม่แน่ใจว่าจะกำหนดรู้กายในความเป็นอิริยาบถนอนอย่างไรก็ให้สำรวจทีละจุดสำคัญของร่างกายว่ามีตรงไหนเกร็งอยู่ไล่จากฝ่าเท้าขึ้นมาที่มือและจบที่ใบหน้าหากรู้สึกว่าตรงไหนเกร็งตรงนั้นจะผ่อนคลายเองหรือถ้าไม่ผ่อนคลายก็หายใจลึกๆแล้วก็ให้จุดกำหนดผ่อนคลายตามลมหายใจออกเสียโปรดสังเกตว่าเมื่อรู้สึกถึงความผ่อนคลายทั้งฝ่าเท้าฝ่ามือและใบหน้าไม่มีความเกร็งเหลืออยู่อีกแล้วอิริยาบถนอนจะปรากฏต่อใจไปเองนี่แสดงให้เห็นว่าสติจะเกิดขึ้นต้องไม่ใช่ขณะที่กำลังเกร็งอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ อีกประการหนึ่งที่น่าคำนึงคือคำแนะนำในการก้าวลงสู่ความหลับแบบราชสีห์หรือสีหไสยาสน์ของพระพุทธเจ้านั้นท่านให้มีสติสัมปชัญญะนะ ซึ่งก็มีความเป็นไปตามที่กล่าวมาข้างต้นส่วนท่านอนที่ตะแคงขวาซ้อนเท้าเหลี่ยมเท้าก็ไม่ควรลืมก็คือตั้งใจไว้ล่วงหน้า ว่าจะลุกขึ้นไม่ใช่นอนต่ออุบายง่ายๆที่จะทำให้ได้ผลดังนี้คือก่อนนอนควรนั่งกำหนดรู้ลมหายใจจนเกิดความสงบสบายและมีสติรอบที่สุดเท่าที่กำลังกายจะเอื้ออำนวยจากนั้นก็หลับก่อนหลับให้ตั้งใจว่าพอรู้สึกตัวตื่นจะลุกขึ้นนั่งดูลมหายใจตามขั้นตอนที่เคยฝึกมาทันทีแม้จะเป็นการตื่นระหว่างคืนเพื่อเข้าห้องน้ำก็อาจภาวนาเสียนิดหน่อยเป็นการทรงสติไว้ไม่ให้ขาดสายไปไหนและหากกำลังอยู่ในช่วงปฏิบัติภาวนาเต็มที่ก็อาจกำหนดตื่นเมื่อไหร่จะเดินจงกรมจนกว่าจะง่วงอีกหากเคยมีประสบการณ์เหมือนหลับแต่ครั้งหนึ่งรู้สติรู้สึกว่าได้พักผ่อนเต็มที่ทั้งกายใจอันนั้นก็เรียกว่าการหลับอย่างมีสติซึ่งมักเป็นผลมาจากการก้าวลงสู่การนอนหลับแบบสีหัสไสยญาตินั่นเอง การนำไปใช้ในอิริยาบถประจำวัน ผลของการรู้กายในแง่การปรากฏแห่งอิริยาบถนั้นนอกจากเป็นไปเพื่อการตื่นรู้ มีสติสัมปชัญญะของจิตแล้วความรู้สึกเกี่ยวกับกายพลอยเปลี่ยนไปด้วย กล่าวคือเดิมทีเมื่อเราไม่สนใจส่งจิตดูอิริยาบถนั้น ส่วนใหญ่จะมีกายก็เหมือนไม่มี เพราะจิตไปคลุกเคล้าหรือจับแน่นอยู่เฉพาะกลุ่มความคิดฟุ้งซ่านในหัว หรือไม่ก็ผัสสะที่เย้ายวนบ้าง ผัสสะที่ระคายบ้าง นานๆจะรู้สึกถึงกายก็เฉพาะตอนที่อยากเปลี่ยนอิริยาบถ และพอเกิดสติอ่อนๆเกี่ยวกับกายวูบหนึ่ง สตินั่นก็เลือนหายไปอย่างรวดเร็วเมื่อจบการเปลี่ยนอิริยาบถตามความเรียกร้องจากกายต่อเมื่อมีการฝึกสติตามรู้จนกายนิ่งจิตนิ่งไม่กวัดแกว่งง่ายอย่างเคยประกอบกับการรู้กายโดยความเป็นอิริยาบถบ้าง ตอนแรกอาจรู้สึกเหมือนไม่ทราบว่าจะดูหุ่นกระบอกนิ่งๆอย่างนี้ไปทำไมแต่แล้วในที่สุดก็เริ่มเกิดประสบการณ์ที่แจ่มชัดหรือคือเห็นว่าไม่มีคือชีวิตคนน่ะไม่มีอะไรนอกจากรูปกายที่เป็นท่าหนึ่งแล้วต้องเปลี่ยนไปอีกท่าหนึ่ง แน่นอนว่าชีวิตเรามีหลายแง่หลายมุมมองอื่นให้รับรู้นอกเหนือจากความเป็นอิริยาบถทื่อๆ เพราะว่าความจริงก็คือเรามองในมุมไหนก็เห็นแต่มุมนั้นสาระคือไม่เห็นมุมนั้นจะเกิดผลประโยชน์ทางจิตประการใดขึ้นมาณจุดนี้ต้องทบทวนไว้ไม่ลืมว่า เป้าประสงค์สูงสุดของเราอยู่ที่การดับทุกข์อย่างสิ้นเชิงด้วยการปล่อยวางความยึดมั่นกับทั้งไม่ลืมว่าเราอยู่จุดใดในแผนที่คือมหาสติปัฏฐานสูตรเรารู้กายโดยความเป็นอิริยาบถเพื่อพัฒนาต่อเป็นความรู้ที่ละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ใช่จมจ่อมอยู่เฉพาะในอิริยาบถประการเดียวถาวร การเห็นแต่ละอิริยาบถก็คือเห็นกายโดยรวมแบบคร่าวๆนับแต่หัวถึงเท้าอันจะเป็นแม่บทพื้นฐานในการดูเข้าไปในรายละเอียดเมื่อก้าวขึ้นสู่บัพพะอื่นๆตามสามัญสำนึกแล้วทุกคนจะรู้สึกว่ามีกายอยู่แท่งหนึ่งก้อนหนึ่ง คงที่อยู่เช่นนั้นอย่างมากที่สุดก็รับรู้ว่ากายนี้เคยเล็กๆเคยค่อยๆเติบใหญ่แล้ววันหนึ่งก็จะโรยรายุคนี้สมัยนี้ทราบรายละเอียดกระทั่งว่ามีเซลล์ปริมาณมหาศาลเกิดตายอยู่ในกายนี้ไม่หยุดหย่อน ทว่าสำนึกปกติยังคงบอกตนเองว่ากายนี้คงที่ กายนี้เป็นเราเป็นของเราสวนทางกับความเป็นจริงไม่หยุดไม่หย่อนเช่นกันต่อเมื่อเห็นชัดผ่านอิริยาบถว่าแต่ละวินาทีนั้นกายนี้คล้ายหุ่นปั้นที่บางคราวนิ่งนานบางคราวขยับเปลี่ยนอยู่ตลอดก็จะเห็นแปลกไปกว่าเดิมว่าแท้จริงแล้วกายไม่เคยเป็นอะไรที่คงเส้นคงวา แม้เปลือกหรือผิวนอกที่สุดของกายเช่นความเป็นอิริยาบถก็ต้องปรับต้องแปลงภายใต้เงื่อนไขบีบคั้นเป็นจังหวะจังหวะหากฝึกอิริยาบถ บัพพะได้ถึงขั้นที่กายเหมือนจงกรมเองเหมือนการเดินจงกรมเอง มีจิตเองเป็นผู้รู้ ผู้เห็นเท้ากระทบและกายเคลื่อนแยกเป็นอีกภาคหนึ่งหรือนั่งอยู่เหมือนหุ่นปั้นที่ถูกดูมาจากอีกมิติหนึ่งอันปราศจากการครอบครองเป็นเจ้าของก็นับว่าได้พื้นฐานที่ดีต่อการรู้เช่นนั้นในชีวิตประจำวันแม้จะยังสื่อสารกับผู้อื่นเป็นปกติทว่าจิตภายในจะเห็นเป็นคราวๆว่าทำกิจทั้งหลายโดยสักแต่เป็นกิริยาจบกิริยาหนึ่งแล้วก็จบไม่มีมลทินใดติดใจไม่มีเรื่องราวไหนปรุงแต่งจิตต่อว่านี่เรานี่ของเรานั่นคำพูดเรานั่นคำพูดเขาเพราะฐานสติมิใช่เป็นเรื่องราวทว่าเป็นอิริยาบถภายในเท่านั้น เมื่ออยู่นอกทางจงกรมหรือนอกที่นั่งสมาธินั้นบางคราวเราอยู่ภายใต้เงื่อนไขหรือความบีบคั้นให้เกิดอิริยาบถเป็นไปต่างๆได้หลากหลายเช่นการนั่งบางทีก็ตั้งนั่งอยู่ในท่าครึ่งนั่งครึ่งนอนนั่งเอามือเท้าคางนั่งก้มหน้าขับถ่ายอุจจาระบ้าง การยืนบางทีก็ยืนเอามือเท้าเอวบางทีก็ยืนเอาศอกเท้าสดสันโต๊ะนี่เป็นที่มาที่พระ พุทธองค์ทรงให้กำหนดรู้คือ หรือเธอตั้งกายไว้ด้วยกิริยาท่าทางอย่างใดๆก็รู้ชัดกิริยาท่าทางอย่างนั้นๆในความเห็นชัดเจนชนิดไม่เกี่ยงงอนไปทุกอาการนั้นที่สุดแล้วผู้ภาวนาผู้มีสติสมบูรณ์จะพบว่าบางคราวรู้ชัดเพียงกายเป็นก้อนทึบในท่าหนึ่งแต่บางคราวก็ส่องรู้แจ่มแจ้ง แต่บางคราวอาจส่องรู้แจ่มแจ้งราวกับกายเป็นถ้ำเป็นคูหาหรือเป็นโพรงเป็นโครงร่างหรือให้จิตอาศัยตัวของกายเองเสมือนหุ่นว่างเปล่าที่ถูกรู้ถูกดูมาจากเบื้องหลังคล้ายมีช่องว่างระหว่างจิตกับกายอยู่ในที่ เหมือน ใกล้จะเห็นรายละเอียดในถ้ำอยู่รำไร อันที่จริงธรรมชาติกายกับจิตไม่ได้แยกจากกันอย่างกระดาษคนละแผ่นแล้วก็ไม่ได้ประกบกันอย่างกระดาษสองแผ่นที่แปะติดสนิทด้วยกาวเพราะฉะนั้นเราปฏิบัติภาวนาแล้วเห็นกายเป็นอันเดียวกับจิตก็ดี หรือเห็นกายเป็นต่างหากจากจิตก็ดีย่อมเป็นเพียงความเห็นที่เกิดจากสติสัมปชัญญะที่แตกต่างกันเท่านั้น สิ่งที่ควรคำนึงถึงจึงไม่ใช่การพยายามล้วงลึกหรือตีกรอบว่าจะต้องเห็นกายแยกเป็นต่างหากจากจิต หรือเห็นจิตเป็นอันเดียวกับกายเพราะถ้ามัวพะวงว่าอย่างไรจึงเรียกว่าเป็นผลการปฏิบัติที่เยี่ยมยอดอย่างไรจึงเรียกว่าเป็นประสบการณ์ชั้นเลิศเสียแล้วปัญญาอันเกิดจากการจ่อรู้จ่อพิจารณาอย่างเป็นธรรมชาติตามจริงย่อมไม่เกิดเพราะจิตมัวแต่อยู่ในอาการปรุงแต่งเสียหมด หน้าที่เรามีแค่ให้เหตุปัจจัยคือกำหนดรู้กายโดยความเป็นอิริยาบถต่างๆเท่าที่จะทำได้ตามคุณภาพของจิตแต่ละขณะอำนวยผลออกมาอย่างไรก็รับรู้อย่างนั้นไม่ต้องปรุงแต่งอย่างไรต่อเท่านี้ก็ได้ชื่อว่าปฏิบัติอิริยาบถปัพพะอยู่ในชีวิตประจำวันแล้ว รู้ไปทุกอาการที่กายตั้งอยู่แล้ว มีความสุขขึ้นกว่าเดิมได้มากแล้ว จะเหมือนรู้เล่นๆ ไม่ได้บังคับบัญชาควบคุมให้ต้องภาวนาอย่างเคร่งครัดอะไร แต่ผลที่เกิดจากความสั่งสมอย่างต่อเนื่องผ่านพันผ่านเดือน จะเป็นความรู้จริงๆเกี่ยวกับเปลือกของกาย ลดความยึดมั่นถือมั่นว่าเนี่ยกายของเราอิริยาบถของเราลงรู้ซึ้งอยู่ภายในโดยไม่ต้องฟังใครบอก และสิ่งหนึ่งที่จะพบเป็นปกติสำหรับผู้ผ่านการฝึกสติ รับรู้ลมเป็นนิจ คือทราบลมหายใจเป็นส่วนหนึ่งของอิริยา ในแง่ของการทำความรู้ตัวนั้น เราจะไม่หมายให้จิตจ่อสนิทกับลมหายใจแบบทำสมาธิ แต่จะใช้ลมหายใจเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงความรู้อิริยาบถ หรืออาจจะใช้ลมหายใจเป็นตัวเรียกสติให้กลับมาจากวังวนของความฟุ้งซ่านออกข้างนอก กับทั้งจะให้ผลลัพธ์แบบสมทบ ทุน คือเมื่อถึงเวลาต้องการพักสงบด้วยการรู้ลมหายใจอย่างเดียวก็จะตั้งมั่นง่ายเพราะมีกำลังอยู่ตัวแล้วล่วงหน้า และสำหรับฆราวาสที่ยังออกกำลังกายได้ทุกรูปแบบ ก็อาจพบกับการวิ่งประเภทจ็อกกิ้งหรือวิ่งบนสายพานที่เป็นอุปกรณ์เฉพาะนั้น หากกำหนดรู้เท้ากระทบอย่างเดียว ก็จะให้ผลดีเสริมการออกกำลังกายเข้าไปอีกบางคนก็พบว่าการวิ่งเพื่อรู้กระทบเท้านั้นให้ผลดีในเบื้องต้นมากกว่า การเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิเสียอีก นี่อาจเป็นเรื่องของจริตหรือความพร้อมทางกายทางใจที่แตกต่างกัน อันชี้ให้เห็นว่าการปฏิบัติธรรมนั้นไม่ขึ้นอยู่กับรูปแบบตายตัว แต่ขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัยที่เอื้อให้เกิดสติรู้เป็นหลัก